สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันของเดือนนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมากดตังจาก YouTube นะครับนะ ว่าเดือนนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับ กับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่สงสัยว่า ทำ YouTube นะครับนะเราได้ตังแต่ ละเดือนกี่บาทนะครับนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าได้กี่บาทนะครับของเชฟคิวกระทะซอดนะครับนะ พอดี มีเมลแจ้งมาแล้วนะครับว่าตังได้โอนเข้ามาตั้งแต่วันที่ 21 แล้วนะครับนะ สำหรับหลายๆคนที่ทำ YouTube นะครับนะ ที่สงสัยว่า เราจะกดตัง YouTube ยังไงนะครับนะวันนี้นะครับเชฟคิวจะมากดตังให้ดูนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาต
ใส่รหัสก่อนนะครับนะ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับ นี่นะครับเมื่อเราใส่รหัสแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดู ยอดเงินของเดือนนี้นะครับว่าเชฟคิวจะได้กี่บาทนะครับนะ สำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ นี่นะครับ มองเห็นหรือเปล่านี่นะครับนี่เป็นยอดเงินที่ YouTube โอนเข้ามาให้นะครับนะ 4,900 กว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเชฟคิวจะทำการสอนเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับนี่ทำการถอน เงินจาก YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ครับเมื่อกี้เราได้กด เงินจาก YouTube แล้วนะครับนะ ยอดเงินของเรานะครับนะจะไม่เท่ากันนะครับนะมันขึ้นอยู่กับยอดวิวนะครับ สำหรับคนทำ YouTube นะครับ ก็คือหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำ YouTube ได้ตังค์จริงไหม เชฟคิว ได้จริงนะครับนะได้จริง 100% ครับ และหลายคนก็จะสงสัยว่า ระบบ YouTube เขาตัดเงินยังไงโอนเงินยังไงเราต้องทำยังไง คือคลิปนี้นะครับเชฟคิวตั้งใจทำนะครับนะพอดีไม่ได้ทำอาหารนะครับคลิปนี้ก็เลยไหนๆเราจะกดตังจาก YouTube แล้วเอาให้เป็นแนวทางดีกว่า สำหรับคนทำ YouTube นะครับ คือรอบตัดเงินของ YouTube นะครับนะ จะเป็นวันที่ 12 ถึง 15 นะครับ 12 ถึง 15 ของทุกเดือน และ คนที่ จะกดเงินจาก YouTube ได้นะครับต้องสะสมให้ได้ถึง100เหรียญนะครับ หรือได้100เหรียญแล้วเราก็จะได้เงินทุกๆเดือน และเงินจะโอนเข้าทุกวันที่ 21 ถึง 25 ของเดือนนะครับนะ งงไหมครับ การตัดยอดเงินจะตัดวันที่ 12 ถึง 15ให้เราไปเช็คตรง AdSense ตรงหลังบ้านนะครับว่าเรามีเหรียญไหม มีเหรียญเท่าไหร่ สำหรับคนที่เคยผ่าน100เหรียญมาแล้วอย่างเชฟคิวนะครับนะ เขาจะโอนเงินมาให้ทุกเดือน วันที่ 21 ถึง 25 นะครับ ของเดือนนะครับทุกเดือน แต่เชฟคิวจะได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับยอดวิวนะครับ ของเพื่อนๆนะครับของ FC ทุกคนนะครับ อันนี้คลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางให้กับคนทำ YouTube นะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ทำ YouTube ครับ สำหรับเชฟคิวก็มีวันนี้ได้ก็ มาจาก FC นะครับ FC ทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำ YouTube นะครับเชฟคิวก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับนะ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ